สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กับเรื่องของ Mini 4 Wheel หรือเปล่า <laughs> เอาอะไรมาดูดี อันนี้แล้วกัน ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ มันเป็นรถบังคับ ไม่ใช่ Mini 4 Wheel Mini 4 Wheel คือตัวนี้ นี่ แบบนี้ เห็นไหมครับว่าคันแมกนัมของเราเนี่ยมันจะใหญ่กว่า Mini 4 Wheel ทั่วไปค่อนข้างมากนะครับ คือมันเป็นรถบังคับครับผม มันคือรถสเกลประมาณสัก1:12ถ้าผมดูไม่ผิดนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ 1:18 เดี๋ยวให้ดู ขอเอารถเลื่อนออกก่อน คืออันนี้นะครับ มันคือ Let and Go Radio Control Racer นะครับ เป็นของค่าย High Boxing นะครับ สัญลักษณ์โลโก้เขาตัวนี้ น่าจะ High Boxing นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือ อันนี้เป็นงานจีนนะครับ จะใช้รีโมทคอนโทรลในการควบคุมรถนะครับ สเกลเขาอยู่ตรงนี้ 1:18 นะ control ระยะ 100 เมตรนะครับ 1:18 forward and backward ก็คือเดินหน้าถอยหลัง turn right turn stop นะ turn left ได้นะครับ มีอะไรอีก ฟังก์ชันไม่มีอะไร คือมันเป็นแค่แบบเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายขวาประมาณนี้นะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปโซนิกอยู่ตรงนี้ แต่รถคือแมกนัมนะ แล้วก็มีอะไรอีก ด้านข้างจะมีโชว์รถเห็นอีก2คันนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งข้างหลังกล่องก็จะมีโชว์รถ4คันนะครับ มันจะมีเป็นโซนิกแมกนัมนะครับ แล้วก็แมกนัมมี2เวอร์ชันนะครับ เป็นไซโคแมกนัมกับตัวหนึ่งเป็นแมกนัมGPA ที่เป็นตัว B GPA นะครับ แล้วก็ยังมีตัวหนึ่งนะครับ Vanishing Gasser นะครับ ตัวนี้ก็จะมี body 4ตัวนะครับ คลื่นตัวนี้เป็นคลื่น 30 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนด้านหลังด้านใต้กล่อง ใต้กล่องก็จะบอกว่าเป็นแบตเตอรี่ AA 4ก้อนนะครับ แล้วก็มีตัวควบคุมเขาเรียกอะไร ปรับตั้งศูนย์ล้อ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวมีรีโมทอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าแบตเตอรี่บล็อกอยู่ด้านล่างนะครับ ใช้ขนาด4 2เขาเรียกนะ AA AA 4ก้อนใต้นี้นะครับ ตัวกล่องออกไปนะครับ เพราะว่ามันเกะกะโต๊ะ อันนี้ก็จะเป็นถาดที่ใส่รถมาขอออกไปก่อน มาเป็นตัวรถนะครับ หน้าตาเหมือน Mini 4 Wheel ปกติเลยนะครับ ถ้าไม่มีรถเทียบบางทีดูก็อาจจะคิดว่าเป็น Mini 4 Wheel จริงๆนะ เพราะว่าสเกลเขาทำมาแบบค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ ใกล้เคียงกับของที่เป็น Mini 4 Wheel จริงๆเลยนะครับ ใต้ท้องรถก็ยังจะมีจุดยึดก้ามปูนะครับ แบบนี้ แล้วก็มีช่องนี้ใส่แบตเตอรี่นะ แล้วก็ตัวนี้ที่ปรับสูตรล้อนะครับ แบตก็จะใช้ในนี้ 4 ก้อน แล้วก็จะเป็นรีโมท ก็จะเป็นถ่าน AA 4 ก้อนอย่างที่บอกไป เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูนะครับ หาถ่านก่อน ถ่านมันใช้ค่อนข้างเยอะนิดนึง ฝาแบตเตอรี่นะครับ ของช่องรีโมทไขน็อตออก1ตัว สไลด์ออกมานะครับ ใส่ไป4ก้อน ลองเปิดดูก่อน โอเค เปิดติด โอเค รีโมทเรียบร้อยนะครับ เปิดติดอยู่นะ โอเค ไปตรงนี้ ตรงรถมา ไขออนออก ไขน็อตออก1ตัวนะครับ แล้วก็เปิดฝาได้เลย ใช้แบต AA 4 ก้อนนะครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไป น็อตต้องขันนะครับ เพราะฝามันปิดไม่อยู่นะ ฝาเขาทำมาคือต้องให้ใส่น็อต ไม่ใส่น็อตฝามันจะขยับนะครับ มันปิดไม่ได้ โอเคครับ วางบนนี้ดีกว่า ก็ตามหลักการเราก็จะเปิดรีโมทก่อนนะครับ เปิดสวิตช์รีโมท แล้วก็มาเปิดสวิตช์ตัวรถ โอเค ระบบการทำงานนะครับ ยังไม่ใช่เป็นแบบ Speed Control นะ ยังเป็นแบบ QD นะครับ แล้วก็เป็น เลี้ยวสุดนะครับ ไม่มีเลี้ยวตามมือนะ เป็นแบบกดเลี้ยวก็คือมันเลี้ยวสุด เป็นระบบมอเตอร์ 2 ตัว มอเตอร์คุม เป็นมอเตอร์เลี้ยวเนี่ย มันจะใช้มอเตอร์ไซส์130 ก็คือเป็นของ เขาเรียกอะไรอะมอเตอร์รถ mini four wheel อะมอเตอร์ทามิยาทั่วไปอะครับ1ตัว แล้วก็ด้านหลังจะใช้เป็นไซส์แบบ เท่าไหร่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเป็น270นะ ตัวเล็กนะครับ ตัวหนึ่งควบคุม การเดินหน้าถอยหลังนะครับ แต่เดินหน้าถอยหลังเขาจะมี step ถ้ากำคันเร่ง 50% รถจะวิ่งอยู่ประมาณหนึ่ง ก็เหมือนเป็น step เดียว พอกำมากขึ้น รถก็จะแรงขึ้นนะครับ ก็จะมี2 step เหมือนจะบอกว่ามีเทอร์โบแหละนะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่เร่ง ตามมือนะ คือยังเป็นคันเร่งแบบปกติอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามี2 step เท่านั้นเอง ส่วนถอยหลัง step เดียวครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือการควบคุม ส่วนเรื่องของภายนอกนะครับ คันนี้ได้มาเนี่ย เป็นของมือหนึ่งก็จริง แต่ว่ามันเป็นของเก่าเก็บนะครับ ต้องเอามาแก้ จุดที่แก้ไปนะครับ ก็จะมี อย่างหางหลังนะครับ หางหลังเนี่ยฝั่งนี้ ตัว roller เนี่ยตัวกันชนเนี่ย จริงๆใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าใส่มันจะได้สมบูรณ์ครบชิ้นส่วนนะ ตอนที่มาเนี่ย ตอนนี้ก็ยังเบี้ยวอยู่นะครับ ตอนที่มามันเบี้ยว ตรงส่วนนี้นะครับ guide roller ด้านฝั่งขวาเนี่ย มันขึ้นไปชนกับ body ข้างบนเลย คือแบบขึ้นไปสุดอย่างนี้เลย อันนี้ผมดันลงมานะครับแล้วมันชนอย่างนี้ อันนี้ดันลงมาแล้วนะครับ ใช้ความร้อนดันลงมาหน่อย ก็ใช้ได้อยู่นะครับ อาจจะไม่ได้สวยมากนัก แต่ว่าโอเคมันก็ดูเรียบร้อยกว่า แล้วก็ ปิดตูดไม่มีมานะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ยึดนะ ถ้ามี prop ตัวนี้มาให้ก็จะดีมากนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีมาให้ แล้วก็ มี ลูกล้อนะครับ ล้อหลังฝั่งขวานะครับ แกนล้อมันแตก ยางหนังยางเข้าไปติด ตัวแกนล้อมันแตกนะครับ ก็ต้องทากาวเอา ถึงจะเอาอยู่ แต่ถ้าไม่ทากาวมันก็พอวิ่งได้นะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยดี เหมือนมันจะวิ่งซ้ายขวาไม่เท่ากัน ก็เลยต้องทากาวอัดเข้าไปนะครับ ก่อนทาก็ต้องคลีนเอาจระบีออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยทากาวอัดเข้าไป แล้วก็สติกเกอร์นะครับตัวสติกเกอร์ของตัวรถเนี่ย จากในคลิปอาจจะดูว่าสวยงามดีแต่จริงๆแล้วคือสติกเกอร์เขาล่อนออกหมดนะเนี้ยแค่ปัดเนี่ยคือหลุดออกเลยนะครับ แค่ปัดปัดได้หลุดออกหมดแต่ตอนนี้ไม่หลุดละเพราะว่าผมใช้เทปกาวสองหน้าแปะใหม่หมดทั้งคันนะ ก่อนแปะก็ทำการ clean ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็แปะใหม่ทั้งคันไปเลยนะครับ ใช้ของเดิมนี่แหละเพราะว่า มันแค่แตะก็หลุดออกหมดแล้วนะครับ กาวที่เขาใช้ในการทำสติกเกอร์มันหมดสภาพ มีอะไรอีกตำหนิ มีเป็นตำหนิแล้วกันแต่ว่ามันก็ ไม่รู้จะแก้ยังไงนะก็คือเรื่องของล้อยางเนี่ยมันไม่เกาะถนนนะครับยางค่อนข้างแข็ง ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ผมก็เลยเอาหนังยางเนี่ย มารัดล้อหลังเอาไว้นะ คือมารัดไว้อย่างนี้ ประมาณนี้นะครับจริงๆต้องนัดสัก2รอบนะ คือเพื่อให้ยางเนี่ยมันเกาะถนนมากขึ้นนะครับแต่จะให้ดีมันต้องเปลี่ยนยางตรงนี้ออกแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าจะหายางตัวไหนมาใส่แทนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้มันฟรีทิ้ง เนี่ยมันฟรีทิ้งนะครับมันไม่ค่อยเกาะถนน ความแรงจริงมันก็ได้อยู่นะ ยิ่งถ้าใช้ถ่านชาร์จเต็มๆเนี่ยอันนี้ถ่านชาร์จมันไม่ได้ชาร์จหลายวันแล้วนะครับก็จะได้ประมาณหนึ่ง มันก็จะมีอาการแบบฟรีทิ้งแล้วก็ไม่นุ่มนวลนะครับ เพราะว่ามันไม่มีโช้คข้างหลังมันจะเป็นคันแข็งไปทั้งหมดเลยเหมือนชัสซีรถมินิ four wheel ปกติแต่ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีเป็นโช้คสปริงให้นะครับคล้ายๆโช้คสปริงของรถกระป๋อง ก็จะยุบตัวได้นะครับนิดนึง ก็โอเคดีกว่าไม่มีนะครับ ก็ใช้ได้ กับราคางบอยู่ที่600กว่าบาทก็โอเคนะ มันก็โอเคนะมันก็ใช้ได้อยู่ ก็โอเคมันก็วิ่งได้ตาม เขาเรียกตามสภาพของรถนะครับ แต่ถามว่าแย่มากไหมก็ไม่แย่มากนะ สภาพก็ติดเหลืองบ้างนะครับเพราะว่าของมันเก่ามากแล้วนะครับในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยเหลืองมากเท่าไหร่นะครับแต่ของจริงจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะเหลืองพอสมควร เทียบยังไงดี ไอ้นี่เหลืองอันนี้ขาวแต่จะอมเหลืองหน่อยๆ เอาเป็นว่าในกล้องมันอาจจะดูขาวมากนะครับแต่จริงๆแล้วมันจะมีความเหลืองอยู่บ้างนะครับมันไม่ได้ขาวแบบโอโม่ขนาดนั้น แต่ว่า สมส่วนอยู่นะครับดูแล้วมันใกล้เคียงกับรถมินิ four wheel ปกติมากเลย ทรงก็สวยอยู่นะใช้ได้นะครับ ส่วนความเร็วที่ทำได้ ตอนนี้เนี่ยความเร็วไม่มากนะครับเพราะว่ายางมันไม่ค่อยเกาะถนนค่อนข้างจะฟรีทิ้งเยอะ จริงๆแล้วเอาไปเล่นขำๆมาเล่นได้แต่จะเอาแรงเลยอ่ะ ยางต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีอาจจะต้องลงชุดไฟของ RC เป็นปกติ เพื่อให้มันแบบรับแบตลิโพได้เพิ่มเป็น7 เซ7 โวลต์กว่าอย่างเงี้ยรถน่าจะเร็วขึ้นไปอีกนะครับเพราะตอนนี้แบตมันแค่ประมาณ เกือบ6โวลต์ประมาณ4โวลต์กว่า5โวลต์เนี่ยมันไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ถ้าเป็นแบตลิโพเลยมันน่าจะเร็วขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าได้แบบเลี้ยวตามมือได้มันก็จะดีกว่านี้เพราะตอนนี้มันเลี้ยวมันจะดัง ถ้าเสียงมันเข้าในกล้องนะ เนี่ยเสียงมันจะดังประมาณนี้มันจะอืดอาดอืดอาดหน่อยนะครับไม่ค่อยเพราะอ่ะออกแนวหูอ่ะ นะประมาณนี้นะครับแต่โดยรวมแล้วอ่ะกับ รถ ของตัวนี้ที่มันมีอายุประมาณสัก20ปีมาแล้วอ่ะแล้วก็เป็นรถบังคับนะครับพร้อมใช้งาน ระบบยังใช้งานได้อยู่อ่ะมันก็สมราคานะ600กว่าบาท ถ้าใครสนใจก็ทักมาถามได้นะครับตอนนี้ก็ยังพอหาของได้อยู่แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะหาได้ทุกลายหรือเปล่านะเพราะที่ร้านก็ ผมก็เข้าไปรื้ออยู่เข้าไปคัดอยู่นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าสภาพมันไม่ได้สวยมากนะ มันก็ตามอายุตามเขาเรียกอะไรตามอายุรถน่ะก็ความเก่ามันก็ระดับหนึ่งอ่ะ แต่ถ่ายมามันอาจจะดูสวยหน่อย แต่แบบของจริงมันไม่ได้ขนาดนี้นะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ จัดว่าไม่แพงครับสมส่วนเอาตั้งโชว์ก็ยังสวยเลย โอเค คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะยาวไปก็เอาประมาณนี้ละกันสรุปก็คือมันเป็นรถสเกล1:18 QD นะครับระบบทำงานด้วยคลื่น27โทษคลื่น30เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับระบบเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวเร่งตามมือนะครับยังเป็นระบบเลี้ยวมอเตอร์ปกติอยู่ ยางไม่เกาะถนนนะครับถ้าเอามาจะต้องแก้หลายจุดนะครับแต่ด้วยงบประมาณ ไม่เกิน700แล้วกันนะครับ600กว่าบาทไม่เกิน700เล่นได้ครับผม โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ว่าน่าจะเป็นสาย QD แหละเพราะว่าได้มาหลายคันก็จะคอยทยอยถ่ายคลิปลงให้ดูนะครับ โอเคคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ